สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบวันในอำเภอตาคลีวันนี้พบกับดิฉันโชติกาแก้วสุข กิจกรรมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่นะคะในครั้งนี้ก็ได้ไปกันที่อบต.หัวหวายนอกจากจะมีการออกหน่วยให้บริการประชาชนแล้วยังมีการประกวดร้องเพลงชิงเงินรางวัลชนะเลิศ 3,000 บาทค่ะ โครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่เดินทางไปให้บริการประชาชนที่วัดหัวหวายอบต.หัวหวายโดยการนำของนายอำเภอตาคลีนายอรรถสิทธิ์สุขธรรมนิยมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆกิ่งกาชาดอำเภอตาคลีส่วนงานหน่วยงานต่างๆร่วมกันไปออกหน่วยให้บริการประชาชนประกอบด้วยโรงพยาบาลตาคลีไปให้บริการด้านการตรวจโรคเบื้องต้นจ่ายยาให้กับประชาชนสำนักงานขนส่งตาคลีกศน.สภ.ตาคลีสัสดีและอีกหลายหน่วยงานที่ไปร่วมตั้งโต๊ะให้บริการและให้คำปรึกษาด้านต่างๆโอกาสนี้ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหวายและกำนันตำบลหัวหวายได้กล่าวต้อนรับและแจ้งข้อมูลเบื้องต้นของตำบลหัวหวายส่วนทางด้านกิ่งกาชาดอำเภอตาคลีบรรดาสมาชิกกิ่งกาชาดยังได้ร่วมกิจกรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ในครั้งนี้ยังได้นำถุงยังชีพมามอบให้กับประชาชนที่มีรายได้น้อยในเขตตำบลหัวหวายพร้อมยังให้การสนับสนุนบริการตัดผมฟรีให้กับประชาชนและนักเรียนอีกด้วยพร้อมกันนี้ผู้นำท้องถิ่นยังได้มีการร่วมกันนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ในโอกาสนี้นายอำเภอตาคลีนายอรรถสิทธิ์ยังได้พูดคุยกับชาวบ้านที่มารับบริการในการรับ เรื่องร้องทุกข์ต่างๆเป็นการใกล้ชิดประชาชนรับทราบปัญหาเพื่อนำไปพิจารณาปรับปรุงต่อไปและในหลายพื้นที่ของอำเภอตาคลีเป็นพื้นที่ทราบกันดีว่าประชาชนไม่สะดวกต่อการไปติดต่อทำธุรกรรมกับอำเภอและอยู่ห่างไกล อีกทั้งส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ทางอบต.หัวหวายยังได้มีการเพิ่มกิจกรรมการประกวดร้องเพลงรายการไมค์ทองคำชิงเงินรางวัลชนะเลิศ 3,000 บาทซึ่งมีประชาชนในแต่ละหมู่สมัครเข้าแข่งขันเพื่อร่วมสนุกกับอบต.หัวหวายที่จัดขึ้นในครั้งนี้
เสียผลประโยชน์ของนักร้องนะครับ ก็น้ำเสียงดีนะครับขึ้นต้นก็อาจจะมีนิด
เราให้มาแนบชิด